ผิวไวต่อแสงคืออะไร ใครรู้บ้าง
คือสภาวะของผิวเราที่ทนทานต่อแสงต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นแสงแดด แสงนีออน หรือแสงไฟต่างๆ ผิวที่ไวต่อแสง มันมีประเภทไหนบ้างก็อย่างแรกเลยก็เป็น ผิวที่บางนะ พอผิวบางอ่ะแสงมันก็จะทะลุลงไปทำลายเซลล์ผิวชั้นลึกได้ง่าย สองก็คือผิวอ่อนแอ ผิวที่อ่อนแอไม่ว่าจะเป็นการใช้สาร เคมีที่เป็นมาในรูปของเครื่องสำอางอะไรต่างๆที่ทำให้ผิวเราบางขึ้นเนาะแล้วคนที่ผิวขาวก็จะไวต่อแสงง่ายกว่าคนที่ผิวสีเข้มนะคะ ทีนี้เราก็ มาสังเกตดูซิว่าอาการของคนที่ผิวไวต่อแสงอ่ะมันเป็นยังไง หนูก็ดูง่ายๆเลยลูกคือคนที่ผิวไวต่อแสงง่ายๆเนี่ยคือเขาก็จะมี เวลาออกแดดนะลูกมันก็จะแดงแล้วก็คล้ำได้ไวกว่าคนทั่วไปเนาะอันนี้คืออาการของคนที่ผิวไวต่อแสงแล้วก็จะมีฝ้ากระขึ้นได้ง่ายนะคะหรือถ้าใครที่มีฝ้ากระขึ้นขึ้นอยู่แล้วเนี่ยเวลาโดนแสงโดนแดดโดนอะไรเนี่ยก็จะยิ่งเข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็เวลาโดนแดดจัดๆก็จะจะแสบร้อนเร็วกว่าคนที่ผิวไม่ไวต่อแสงแล้วก็จะคล้ำได้เร็วมากด้วยและที่สำคัญเนาะอาจจะมีตุ่มเป็นผดๆเล็กๆขึ้นได้ด้วยกรณีที่ของคนที่ไวต่อแสงมากๆนะคะ